กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกมนินจานาโตะกันอีกแล้วเนาะแล้วก็ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับก็ กดไลค์นะครับกดติดตามช่องเราด้วยนะครับแล้วก็ลิงก์นะครับ Discord นะครับอยู่ใต้คลิปเนาะเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพูดคุยกันได้หลายเรื่องปรึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้เนาะใน Discord เนาะ ก็เข้ามากันเยอะๆด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครอีกแล้วนะครับซึ่งตัวละครที่ผมจะ มารีวิวนั้นก็คือ ผมว่าทุกคนน่าจะมีตัวละครนี้กันแล้วแน่นอนเลย นี่ฮะ เจ้าจิไรยะนั่นเองนะครับ เป็นตัวละครที่ผมว่าหาง่ายนะรู้สึกว่า สุ่มก็หาก็ได้เนาะหรือผมจำไม่ได้แล้วว่าผมได้มันมายังไงอ่ะน่าจะได้มาเพราะการแจกหรือเปล่านะครับก็จำไม่ได้เหมือนกันเนาะแต่ผมว่าเป็นตัวละครที่หาง่ายนะครับ สำหรับเจ้าจิรยะของผมนะครับก็เลเวลอยู่ที่52เนาะแล้วก็ยังไม่ปลดล็อกสังหารนะครับ ชิปก็ไม่มีเนาะยานสัตว์หางก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้คือผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเนาะแต่ปั้นไว้เฉยๆนะครับเพื่อรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เราไปดู skill กันเลยนะ skill ผมก็ได้ทำการอัพ skill นะครับตันเท่ากับเลเวลของเจ้าจิรยะเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดู skill แรกเลยนะครับ skill แรกก็คือ ไฟระเบิดกามะนะครับ ก็รู้สึกว่าเจ้าจิรยะเนี่ยจะขึ้นไปบนหัวของเจ้ากบยักษ์นะครับแล้วก็ เรียกว่าเป็นการทำลายนะครับจากการใส่เป้าหมายทั้งหมดเนาะเป็นค่าทำลายแบบจักระนั่นเองนะครับและทำลายทวีคูณใส่เป้าหมายที่ skill บุนตะข้ามผ่านเมื่อ20 วินาทีที่แล้วนะครับ สร้างความเสียหายนะครับ เป็น damage ธรรมดานะครับก็ สำหรับที่มาอธิบายว่า เพิ่มนะครับทำเพิ่มทวีคูณค่าทำลายนะครับที่โดน skill เจ้าบุญตะไปนะครับไม่เกิน20 วินี่ก็คือ skill ที่2นะครับมันจะสอดคล้องกับ skill ที่2นะ skill ที่2ก็คือคาถาเรียกกามะบุญตะนะครับก็จะเป็น ตั้งสมาธินะครับเรียกกามะก็คือเรียกเจ้ากบตัวนี้ออกมานะครับสุ่มทำลาย1เป้าหมายนะครับศัตรูแบบจักระเนาะ ก็คือเสกเจ้ากบ กามะบุญตะออกมาแล้วก็ทำลายเป้าหมาย ตัวนั้นนะครับจากนั้น ในภาย20 วินั้นนะครับถ้าเราใช้ ulti เนาะไอตัวที่โดนเจ้ากามะบุญตะโจมตีไปเมื่อกี้เนี่ยครับจะโดน damage ของ skill ulti นะครับ คูณ2นะครับคือทวีคูณขึ้นไปอีกเนาะ ถือว่าเป็น combo นั่นเองนะครับส่วน skill ที่3ก็คือคาถากบนะ skill ที่3นี่ก็ผมว่าเป็น skill ที่ดีมากๆ skill หนึ่งเลยนะครับของเกมนี้เนาะถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆนะครับแต่ว่า เป็น skill ที่โอเคมากๆเลยครับก็คือเสกนะครับเป้าหมายเป็นกบนะครับพร้อมลดพลังป้องกันลงนะครับคือ def นะครับพลังป้องกันเนาะ ก็คือสุ่มเสกศัตรูนะครับ1 ถึง 3ตัวละครของศัตรูนะครับให้กลายเป็นกบนะครับแล้วก็ ลดพลังป้องกันลงนะครับเป็นเวลากี่วิกี่วิก็ว่าไปนะครับของผมอยู่ที่5วิเนาะ ก็เป็น skill ที่ดีนะครับสุ่มนะครับ1 ถึง 3ตัวเนาะทำให้กลายเป็นกบเนาะเพราะกลายเป็นกบมันก็จะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนอกจากตีธรรมดาเหมือนกบนะครับ แล้วก็ลดพลังป้องกันด้วยเนาะทำให้ตอนกลายเป็นกบเนี่ยศัตรูเนี่ยจะบางขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากนะ skill นี้เนาะ ส่วนในยูสี่นะครับก็คือ เซนจูสึนะครับก็ เป็นการดูดพลังธรรมชาติเนาะ เป็นการดูดพลังธรรมชาตินะครับทำให้พลังจักระนะครับ พลังโจมตีจักระนะครับของสมาชิกทีมนะครับเพิ่มขึ้นนะครับก็คือเพิ่มพลังจักระนะครับโจมตีให้สมาชิกทีมนะครับก็คือ เป็น skill ที่ เพิ่มพลังจักระนะครับให้เพื่อนในทีมทั้งหมดเลยนะครับ ถือว่า ก็เป็น skill ที่ค่อนข้างโอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในสนามกันเลยดีกว่านะครับสนามรบกันเลยดีกว่าเนาะ สำหรับเจ้าจิรยะนะครับ ด่านนี้ไหวไหมอ่ะ เจ้าจิรยะนะเจ้าจิรยะนี่ก็ เป็นตัวกลางนะครับแล้วก็ไม่ได้ถึกอะไรมากนะครับ นี่ครับตีธรรมดาครับอันนี้ skill ที่2ครับ เรียกกามาบุญตาออกมาครับกามาบุญตาตีเจ้าตัวนี้ครับ เอาโดนสะกดจิต เดี๋ยวรอสะกดจิตก่อนนะครับโอ้โดนใบอีกเดี๋ยวผมว่าผมเปลี่ยนด่านก่อนดีกว่า ผมต้องเปลี่ยนด่านนะครับไม่งั้น มันจะตีไม่ได้เนาะ ด่านนี้ละกัน ด่านนี้ก็มีตัวสะกดจิตนะ โอเคนะครับตีไปครับ skill ที่2ครับเรียกกามาบุญตาออกมาครับตีครับป๊าบป๊าบเรียกกบยักษ์ skill นี้ครับนี่ครับ skill ที่ทำให้กลายเป็นกบนะอันนี้กลายเป็น2ตัวครับแล้วก็ทำให้จิระยะครับตีเข้าแรงขึ้นด้วยเนาะ อุ้ยแต่กลายเป็นกบแบบว่าแป๊บเดียวเองนะ5วิอ่ะทุกคน <laughs> แป๊บเดียวเองอ่ะ พ่นครับอันนี้พ่น ปิ้วปิ้ว นี่ครับกลายเป็นกบครับ กลายเป็นกบก็ตีธรรมดาไม่ได้นะต้องใช้คาถานะครับสำหรับเจ้าเซสึเนาะ ต้องเรียกกบออกมาตีเรื่อยๆนะเนี่ยมันจะตายแล้ว กลายเป็นกบอีกแล้ว เฮ้ยผมว่ามันใช้เจ้าจิระยะเป็นตัวที่ใช้คาถาบ่อยนะ บ่อยมากเดี๋ยวเราดู ulti เลยครับ ulti ครับปั๊บเรียกกบครับนี่ครับพ่นไฟครับกบพ่นอะไรอ่ะพ่นควันใช่ไหมดิ มันเหมือนลิ้นเลยนะแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นควันมากกว่านะครับ โอเค สำหรับเจ้าจิไรยะผมว่า เป็นตัวที่ ทุกคนนะครับน่าจะมีกันแล้วเนาะ เป็นตัวที่หาได้ง่ายนะครับแล้วก็ ช่วงแรกๆเนี่ยน่าจะใช้ดีเลยนะสำหรับเจ้าจิไรยะนะเพราะเป็นมี skill ที่ดีอยู่เนาะ นี่ครับ skill กบเนี่ยดีอยู่นะ โอเคครับผมว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าจิไรยะนี่ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเป็น skill เป็นตัวที่หาง่ายๆนะครับพื้นฐานเนาะ งั้นสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กดไลค์นะครับกดไลค์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับแล้วก็มีลิงก์ Discord นะครับเข้ามาจอยกลุ่ม Discord ของผมได้นะครับในลิงก์เลยเนาะเข้ามาพูดคุยและเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับสามารถคุยกับผมได้ส่วนตัวเลยนะครับในลิงก์ Discord นะถ้าใครอยากคุยกับผมหรืออยากจะชวนเล่นเกมอะไรที่น่าสนใจนะครับถ้าเกมน่าสนใจจะเป็นในคอมหรือในมือถือเดี๋ยวผม จะไปเล่นด้วยเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับบ๊ายบาย